สวัสดีครับ ผมชื่อนาย Sanwarid แก้วอ่อน กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนรักวิทยาแผนการเรียนวิทย์คณิตครับ ความสามารถพิเศษของผมนะครับ นั่นก็คือการเล่นกีตาร์ ร้องเพลง แล้วก็เล่นเบสพื้นฐานครับ ผลงานที่ผมภูมิใจนำเสนอนะครับ นั่นก็คือการได้รับเลือกเป็นรองประธานสภานักเรียน ซึ่งทำให้ผมนะครับได้มีโอกาสเข้าไปทำงานในการจัดกิจกรรมต่างๆ ภายในโรงเรียนครับ รวมถึงกิจกรรมดนตรีวันศุกร์ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ผมจัดทำขึ้นมาเพื่อเปิดโอกาสให้พี่ๆน้องๆ ที่มีความสามารถทางด้านดนตรีนะครับ ได้ออกมาแสดงความสามารถกันทุกๆวันศุกร์ครับ โดยหน้าที่หลักของผมในกิจกรรมนี้เนี่ยก็จะเป็นการจัดเตรียมอุปกรณ์เครื่องเสียงต่างๆนะครับ รวมถึงไปเล่นเองด้วยในบางครั้งครับ นอกจากนี้นะครับก็ยังมีกิจกรรมอื่นๆอีกเช่น วันภาษาไทย วันคริสต์มาส วันปีใหม่ หรือว่าจะเป็นวัน Open House ครับ จากนั้นพอผมได้ขึ้นชั้นม หก นะครับ ผมได้มีโอกาสเข้าไปเป็นมือกีตาร์ของวงดนตรีในโรงเรียนนะครับ ชื่อว่ารักแบนด์แล้วก็ได้ทำการออกไปประกวดในรายการต่างๆนะครับ เช่น Robinson School Music Contest The Nine Music Contest สอง นะครับ ซึ่งในรายการนี้นะครับมีพี่บังอดีตมือเบสวง twenty-five Hours แล้วก็พี่สองชิติพัฒน์มือกีตาร์ชื่อดังเนี่ยเป็นกรรมการรับเชิญด้วยครับ แล้วก็มีงานศิลปหัตถกรรมครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด อีกครับ เหตุผลที่ผมเข้าศึกษานะครับ นั่นก็เพราะว่าจากประสบการณ์ในการทำงานจัดกิจกรรมต่างๆ ภายในโรงเรียน รวมถึงออกไปประกวดดนตรีเนี่ยครับทำให้ผมมีความชอบแล้วก็มีความสนใจนะครับในด้านของการจัดงานอีเวนต์การจัดงานคอนเสิร์ต ผมเนี่ยก็อยากที่จะเรียนรู้แล้วก็เข้าใจเบื้องลึกเบื้องหลังของวงการคอนเสิร์ตวงการดนตรีให้มากกว่านี้ครับ เป้าหมายหลังจบการศึกษาของผมนะครับ คือว่าผมอยากจะสร้างเป็นพื้นที่นะครับ หรือว่าเป็นค่ายเพลงนะครับ ที่จะผลักดันผลงานของคนไทยเนี่ยให้ไปสู่ตลาดโลก เพื่อเป็นการยกระดับวงการดนตรีไทยเนี่ยของเรานะครับ ให้ไปสู่ระดับสากลมากยิ่งขึ้นไปครับ สุดท้ายนี้ผมก็ขอฝากตัวนะครับ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของคณะกรรมการทุกๆท่านด้วยนะครับ ขอบคุณครับ